สวัสดีเจ้าพี่น้องสุผู้สุคน
โอ้ยเป็นจั่งซี้
<laughs> มื้อนี้ได้ฤกษ์งาม
เลิกงาม
งามฤกษ์งามยามดี แม่ อสม. อันถ่ายคลิปจักคราวก่อน พุ่นพ่อใหญ่อ้วนพุ่นอาบน้ำทวนๆ อยู่พุ่น หนาวกะจังหยังเนี่ย พ่อ พ่อเอ้ย พ่ออ้วน พ่ออ้วน อาบน้ำแล้วติ มาผิงไฟ อันนี้ก็เป็นอันฤๅษีโต้ย อันสองคนสามคนอยู่นี่สำนักงาน อันอีหนึ่ง อันอ้วนๆ บ่ทันได้ออกมา ก็เลยมาดังไฟผิง อันซั้นได้เอาความอุ่นใส่ร่างกายจักหน่อยพี่น้อง มันหนาว เดี๋ยวเลือดสิบ่สูดซีด
สูบซีด
สูดซีด กำลังขึ้นหาแนวอยู่แนวอยาก จะกินอีหยัง
ได้มาแล้ว
เสียงหยังเคาะแคะเคาะแคะมาคือเสียงช้างแท้น้อ น้อ
เขาสิกินข้าวกับหยังล่ะอา
ไปพี้เลอ
หนาวแท้
มาแม่ มาแม่
ก็ตั้งไฟผิงนั่นแหล้วพี่น้อง เอิ้น ไม่หยังละหั่น
สวัสดี
จ้า
ติ อันนี้หวัดดีตินั่น
หวัดดีจ้า
หวัดดียังได้เฮ็ดสับงับคือจังอัน นั่น เฮิบ
สวัสดี
โอ้ย
หนาวแฮงแล้วพี่น้อง เอาความอุ่นใส่ร่างกายเนาะ เลือดมันจะได้สูบซีดแล้วพี่น้อง มึงหันว่าเนี่ยอ้วนอาบน้ำจากๆ ข่อยละ โอ้ย ข่อยคันแข้ว
ข่อยอาบน้ำมาหั่นนะ
อา ฮะ สิกินหยังเนี่ย
จักแล้ว
เจ้าสิไปไส
เขาไปหากินน่ะ
โอ้ย มีคนเดียว ไปหากิน
ไปเบิ่งแล้วบ่เปิด
เนี่ย
ข้อยก็สิไปซื้อมาให้พี่นางคือกัน
แล้วก็เอาถ่านหวนมาใส่ แล้วไปซื้อหมูโลตัสมาปิ้งโลด หุงข้าวขึ้น
จักทุ่มแล้ว เขามีแต่เขาสิปิด
โอ้ หัวแต่ 2 ทุ่มหนึ่งตัวเอ้ย มึงหัวแต่ตื่นติเฮ้ย
เอา ก็มาแต่ตื่นตัวนี้
หรือจะไปซื้อผักมาเฮ็ดสุกี้ ไม่ยัง
สุกี้ก็อย่าเอาน้ำจิ้มมันเก่าเด้อ
เขาสิชนบึมบึมบึมอยู่
น้ำจิ้มเงินฉลากน้ำเงินน้ำเงินแดงๆ
พี่น้องมาผิงไฟ
ส้มให้
บรรยากาศอยู่นี่
น้ำจิ้มคุณนิด
บรรยากาศอยู่นี่ ยามจังเสียมันหนาวแฮงละ
เสีย เจ้าเป็นคนทางใดแม่
โอ้ ทางร้อยเอ็ดพุ้นแล้ว
อาจจะเขาบอกคือยังไทยเลย
เอาไปเอาผัวอยู่พุ้นได้ 2-3 ปีแล้วแนว
เอาก็เลยติดภาษาทั้งหมดมาเลย
ไปอยู่พุ้นได้ 2-3 ปี เขาไปอยู่ให้เขาปี เอิ้น ให้เขาอยู่ 2-3 ปี กลับมาเฮียนละเว้าคือเฮาเลยแหม ทีแรกก็บ่เว้าดอก เจ้าละเป็นคนไสล่ะแม่อา
เป็นคนโกสุมนี่ล่ะ
โอ้ มาอยู่โกสุมโดนไป
มื้อวานนี่
มาอยู่เมื่อวาน
เออ
เนาะ เป็นจั่งใดอากาศบรรยากาศทางเนี้ย
โอ้ย ทางนี้มันหนาว ข้อยเลยย้ายนำลมหนาวมาซะเด้
โอ้
ฮะ
ข้อยย้ายนำหนาวมา ข้อยมักหนาว
ย้ายนำหนาว
แม่น
โอ้ย
อยู่แต่หนาวข้อยไปนั่นเลย
โอ้ป้า
เจ้าหนาวเป็นบ่ล่ะแม่ใหญ่ละอ้วนกันเสีย
ข้อยเย็นๆ ตัวเพราะหุ่มๆ นี่
ติ
จ้ะ
โอ้ เขาบอกว่าเจ้าเป็นคนนั่นทางพุ้นไหนฮะแนว
ทางใด
ทางสกลพุ้นละ ทางผู้ไทยพุ้นนะ
โอ้ย ติ ข้อยบ่เป็นคนผู้ไทยตัว
โอ้ เจ้าเป็นคนโกสุม
ข้อยเป็นคนโกสุมนี่ล่ะ
โอ้ ธรรมดาเนาะ
ธรรมดา ที่ผู้นี้จะมีเอกลักษณ์
ใช่เนี่ย
เออ
อันเอา โอ้ย
คนภาคใต้เนี่ย
อืม
เจ้าเป็นคนใต้
คนใต้
เจ้าเป็นคนใต้ อีนั่นเป็นคนเจ็บใส่ข้องบ่
คนใต้ อ้าว เฮ้ย เรียนหยังก็บ่ปรึกษาข่อยเลยเนาะ ข่อยสิไปจังได๋เอา โอ้ ถิ่มมาโลดบ่ได้แม่
เอ้า เจ้าเป็นคนภูเวียงนี่เขาว่าอันนั้นนะ
ภูเวียง
ชุมแพนี่บ่
ชุมแพชัยภูมิเหรอ
อันชุมแพชัยภูมิ
เว้าสำเนียงนี่เบิด
เว้าจังได๋
เว้าคือข่อยเว้านี่ล่ะ เว้าสำเนียงนี่
สิไปสิมาจังซี่บ่
สิไปสิมา
เออ อัน
บ่สิเด้ สิ
สิไปสิมาเนี่ย
สิไปสิมา
สิไปสิมา กินข้าวไปจังซี่ติ
กินข้าวไป
แต่บ่คือบ้านทุกข่อยเนาะ
เป็นหยัง
ก็เว้าจังซี่ละ หะแนว หะแนวอยู่แล้ว
โอ้
เออ ตุข่อย ข่อยเป็นคนไทยเลย ข่อยไปอยู่พุ้นเลย 2-3 ปี เออ ข่อยไปเก็บอันหน่อไม้ เออ โอ้ย ปีนเขาปีนภู เออ สว่าสิได้หน่อไม้แต่ละอันเนี่ยหลังบ้านหลังเลินหมด
ปีนภูหยังอยู่เมืองเลยนี่
โอ้ย ภูเขาภูพาน ภูคุกระดึง
ภูพาน ภูพานอยู่สกล
ภูนกเขานั่นแหล้ว
เออ ผานกเขา
เออ ปีนขึ้นไปแล้วปีนไปลิลี่ลิลี่เหลียวลงมา โอ้ย เห็นแต่โกนซื่อวืออยู่
อิหยังโกน
โอ้ย
ท่อน้ำ
ท่อน้ำละ
มันไปอยู่ด้วยกันเต้นเลย
ไปโดนแล้ว ได้ 2-3 ปีแล้วยังว่า
ได้ลูก ได้ลูกผัว
ได้ลูกสอง ผัวสอง
ลูกกับสอง ผัวกับสอง
แม่น ได้บักผัวผู้หนึ่งก็ได้ลูก ผัวผู้หนึ่งก็ได้ลูกหนึ่ง
เออ
เออ ทางพุ้นเขาเจ้าบ่ค่อยเฮ็ดอันแนวจั่งซี้ เขาเจ้าเฮ็ดแต่งาน
คือว่าไปขายลอตเตอรี่
แล้วขายลอตเตอรี่ขายบ่ดี
เอา
เลยกลับขึ้นมาขาย
ขายยังไปนำเหมือน
หน่อไม้นี่แหละ
โอ้
เอา เออ ขายหน่อไม้คือเก่า
หน่อไม้ต้ม มึงว่าหน่อไม้บ่ต้ม
บ่ต้ม
คั้นส้มบ่
บ่ส้ม
เอาหน่อไม้สดๆ นี่ติ
แต่ก่อนคั้นส้มผักขายแหละ
เอาไปคือได้เซาบัด
เซาแล้วเจ็บโปรตีน
โอ้ย
เจ็บโดนแล้วก็เลยเซาครับ คั้น
แม่มันเกี่ยวหยังกันเนาะบาดนี้
คั้นส้มผักนี่คือเจ็บตีน
จังหวะนี้คือ
เออ เซาเจ็บ ตันพุ้นละจังสิคั้นใหม่ อันข้อยเอามาฝากหมู่เจ้านะ หมู่เจ้าซดน้ำจอกๆ นั่นว่ามันแซ่บๆ นั่น เออ ข้อยละคั้น แต่ตะกี้ข้อยบ่ได้เจ็บตีนนั่นน่ะ เออ เดี๋ยวนี้ข้อยเจ็บตีนแล้วข้อยบ่คั้น
ว่าแต่กูขี้เดีย ว่ามันข่อยฮากออกแท้
กินไปหลายบ่วงเนาะบัดนี้เนาะ
อันสดกินกับบักพริกดิบแซ่บเด้
เออ ก็แซ่บดี
เออ ส้มผักเสี้ยนนั่น
ใส่หนังบ่
โอ้ ใส่หนังข่อยเนี่ย <laughs> หนังน้อยมันหล่น
คั่นไป
คั่นไปคั่นมานะ แต่กี้ขาข่อยนี่ขาว อ่อนขาขาวขาวกว่านี้ เดี๋ยวนี้เซาคั่นแล้วขาข่อยบ่ขาวแล้ว แหล่เข้าแหล่เข้าแล้ว
คันคั่นส้มผักนี่ขาขาวโลด
แม่นฮะแนว เป็นไดเนาะแม่อ้า มื้อคืนไปลำนะ เขาคือว่าหนาวคักแท้
หนาว
เออ
หนาวบ่มีหม่องสิอยู่
ก็แม่นข่อยบ่หยังละมื้อคืนน่ะ มันหนาวหลายนั่น ข่อยบ่มีผ้าห่ม
ไปนอนอยู่ใต้รถบัส
ใต้รถบัสนอนหลับดีดี ทีแรกนั่นนอนไปนอนมา กูว่ากูนอนในช่องฟรีซ เฮ้ย
หนาวคัก
หนาวฮอดกระดูกพุ้นน่ะ
เออ นอนในช่องฟรีซว่าติ
เออ ว่าไม่น่านอนในช่องฟรีซแล้วแม่อาเอ้ย อันคลิปนี้บ่มีอีหยังเด้อนี่ นั่งโซเลกันนะเมื่อคืนเนี้ย เทิงลม เทิงอันขี้ฝุ่น โอ้ย
จะว่าของ
ใครไปงานไปลำอยู่หั่น 10 มื้อต่อกันนี่ โอ้ย กูโรคเป็นโรคปอดแล้ว
รถตู้นี่ให้ว่าแดงเบิดจากคันขาวๆ ว่า
แดงหมด เกิบข่อยนี่มาฮอดเฮือน ข่อยว่าข่อยไปดำนานึ่งข้าว ไปดำนาเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำเฮ็ดปลาเนาะ
เอาจะกินหยังก็ว่า
เออ ถ่ายคลิปก่อน ฮอดมัน 8 นาทีก่อนแน่
พอแปดไปดูดิ
สิพาซื้อแนวอยู่นอกจากดอก ว่าแต่ออกเงินมา
สิไปไหว้
โอ้ย เงินข่อยมีอยู่ 500 ในห้อง ไปเอาเด้อ
เงินข่อยอยู่เทิงในลัง
เงินข่อยอยู่ในห้อง 500 นะ ถ้าได้แกะ
เขาว่าเงินบักโต้นมันหายนะ มันหล่นเสียใส่บุ
เออ มันหาเทิงลังนี่ปะ แต่ว่าตัวอยู่ในลังนี่แหละ
ของกูได้
ฮะ
ของกูฝากไว้ ของแม่แอนให้เมื่อคืนเนี่ย
เออ ของแม่แอนให้
เออ
ฝากไป
ฝากอีอ้วนๆ นั่น
ติ
เออ อยู่ในห้องอะ แบบมาเลย 500 นะ ซื้อเบิดโลด
กูหยุ่มแข้วมึงแล้ว มึงเคยบ่ มึงจะให้กูหย่ำแต่ส้มผัก กูหย่ำแข้วมึงนะ โอ้เนาะ
ข่อยบ่ทันได้หา
อันเจ้าแม่นบ่แม่อา เป็นหลานแม่ใหญ่จุ่มแม่นบ่
นี่ล่ะ ข่อยล่ะ
ข่อยน่ะฮู้จักแม่ใหญ่จุ่มเด้ บ้านอันเต่าใต้หยังก่อ
หนองบัวใต้
เออ หนองบัวใต้อะ
เออ
ข่อยมีพี่น้องอยู่หั่นเด้
ผู้ใดล่ะ
อัน บักนามสกุลอยู่สูนะนะ บักอันนั้นน่ะ บักกล้วยแม่ เจ้าฮู้จักบ่แม่ใหญ่
ข่อยฮู้จักมันอยู่ บักอันนั้นน่ะ
บักกล้วยหลานแม่ใหญ่อัน เออ แม่ใหญ่จุ่มนั่น
เขาว่าเป็นอัน
มันเป็นนักเลง เออ มันเป็นนักเลง มันถืกเขาตีแล้วมันก็เลยอัน ปิ้นตาลปัตร มันเป็นกระเทยอะ
เอา แต่มันเป็นจังซั่นติ ก็สิเป็นกระเทย
เออ บักมันนี่มันเปลี่ยนจากบักกล้วยมาเป็นบักแบง
เออ บักแบง
เปลี่ยนจากบักแบงมาเป็นบักไก่ย่างช้างน้อย
เออ เอาตัว
โอ้ย อย่าว่า โอ้ย ข่อยปาน ข่อยเป็น FC ลาวตัว
เตี้ย
เออ
สะอ่อนให้เนาะ
จะบอก โอ้ย อย่าว่าซื้อไก่ย่างเถาะ กูเลียดต้นฮิป
<laughs> ฮีบ รุ่นนี้มันบ่ได้ใส่ฮีบดอกนี่ มันใส่เย็บตัวนี้
อบโอ่งแหม
เออ แม่งโอ่งก็สิเอาโอ่งใส่ได้
เอ้ย 8 นาทีครึ่งแล้ว ข่อยสิลงไลฟ์เด้บัดนี้ ข่อยสิลงคลิป พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน อย่าสะเมิงผู้เดียว
จ้า
ให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆ คน ถ้าพี่น้องแชร์น่ะ ซอยแชร์ ผู้แชร์แล้วก็กดติดตามนำ กดมักสลิงให้นำแน่ กดหมากสลิง ลิงปิ๊ง ลิงปิ๊ง เพื่อจะดูคลิปต่อไป บอกกระดิ่งน่ะนะ เพื่อการเตือนว่าตุข่อยลงคลิปบ่ลงคลิป ข่อยได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว ข่อยก็ถ่ายคลิปแล้วนั่น ก็ขอบคุณพี่รูปทองเด้อ ขอบคุณดาราซ่องน้ำ อันแม่ไก่ย่างเตียตูนฮีบ
จ้า
อาจารย์โต้ยซี
ค่ะ
ฝากพี่น้อง FC นำ เมืองแง่งนำ ผู้บ่เมียเฮียน
จ้า
มันก็อยู่สำนักงาน เฝ้าสำนักงาน แต่ว่าเพิ่นเอิ้น อันคนมาเฝ้าสำนักงานนี่ถืกดอก มีแต่ผู้อ้วนๆ มีแต่คนบ่หนาวเป็น พี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นำ กดแชร์เด้อพี่น้อง กดแชร์ กดซับสไครบ์ ใบบักกูด ใบบักนาว บักพร้าว ส้มโอ มะแฟง แตงโม ไชโย โหหิ้ว นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อันลูกๆ เต้าๆ ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ